งานใหญ่และเป็นงานการกุศลของที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาพร้อมใจกันออกมาร่วมหว่านแหจับปลาหารายได้สมทบทุนให้กับโรงเรียนและก็มัสยิดในพื้นที่ครับ ใครถนัดจับปลาแบบไหนชำนาญอุปกรณ์อะไรก็ขนกันมาแล้วแต่เลยครับเพื่อมาจับปลาที่อ่างเก็บน้ำบ้านทำนบตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา ที่เปิดขายบัตรจับปลากันอีกครั้งในรอบ แปด ปีครับนี่เป็นงานการกุศลหารายได้บำรุงการศึกษาและก็ศาสนาในพื้นที่ กิจกรรมในครั้งนี้ครับกำนันตำบลกาลอผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านทำนบสมาชิกอบตกาลอและก็คณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกันจัดนะครับโดยเก็บค่าบริการคนละสามร้อยบาทต่อคนนะครับปลาที่มีในอ่างเก็บน้ำก็มีทั้งปลาบึกปลาสวายปลาตะเพียนปลาชะโดปลานิลปลาดุกซึ่งเซียนปลาแล้วก็ชาวบ้านแต่ละคนต่างก็ได้ปลากันกลับบ้านเยอะมากครับแล้วก็ขายให้กับชาวบ้านที่มา มารอขอซื้อด้วย นอกจากนี้ครับใครที่จับปลาได้ตัวใหญ่แต่ละชนิดนะครับทางคณะกรรมการก็จะมีของรางวัลมามอบให้อีกด้วยครับก็สร้างรอยยิ้มความสนุกสนานแล้วก็ถือเป็นกิจกรรมยามว่างที่คลายร้อนได้เป็นอย่างดีครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ารายได้จะนำไปสมทบทุนในการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาของโรงเรียนตาดีกานะตอดุลอัตฟานที่บ้านทำนบส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาของมัสยิดดูรุนฮีดายในพื้นที่และก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆด้วยครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำบ้านทำนบเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรภายในหมู่บ้านแล้วก็เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาหลายชนิดนะครับเพราะว่าปล่อยพันธุ์ปลาลงไปตลอดเวลาจึงไม่ต้องกลัวว่าปลาเนี่ยจะถูกจับจนหมดหรือว่าเสียทรัพยากรไปครับ ปลาที่จับได้ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับงานนี้มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารอซื้อปลากันถึงที่เลยก็ได้ปลาไปขายต่อเป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยครับ